เฮ็ดจั่งใด
เอาเส้นแรกเฮ็ดจังได นวดร่วมก่อนให้นอนก่อน อืม นอนก่อน เฮ็ดมือพนมจังซี่แล้วก็ หมุน อุ้ยฮ้อน อืม คืนความเขาเอาเขาเอาเข้า
เขาว่างว่างนี่บ่
ว่างเออว่างเออ มันสิได้ซอยทักทีน้ำอืม
เฮ็ดมือพนม
อืมพนมแล้วก็หมุนเน้นลง
บ่ได้เลยน้ำหนักอะ ได้อยู่ว่าน้ำหนักเนี่ย
บ่ได้บ่ได้ เออนั่นน่ะนั่นน่ะถมลงมา อืมเน้นไว้เน้นไว้ เกิน เออเลื่อน บีบมันออกจากหลังอ่ะนะบีบไปทั้งที่บี
เนี่ยมันอยู่เนี่ย
อืม นี่ก็เป็น เดี๋ยวสิได้แก้ให้แหละ อืม
พยายามกดให้มันถือเส้น ให้มันถือกระดูกสันหลัง
ตั้งพี่นะ อืม หมุน
เอามาหรอบ่
เอาประมาณข้องเอาขา จิกจิก จิกขาเข้าไว้ เอาตีนจิกขาเข้าไว้
ฮะ
เอาเอาตีนน่ะจิกขาเข้าไว้นี่ตีนน่ะเออ
จริงดิบ่
เออเออได้ปะล่ะถนัดปะ เฮ็ดให้เขาถนัดอ่ะ อืม ถือแล้วก็ค้างไว้ ยู่ยู่ข้างไว้นะ ยู่ข้างไว้
อืม
ยู่เข้าไป
อยู่นี่บ่
เออยู่แล้วก็ข้างไว้ เออนั่นแหละนะ โอเคขึ้น ประมาณนี้ อืม ถือออกเออยู่ไว้ อืม เนี่ยใช้เวลาประมาณ ถ้าเฮ็ดเร็วไปมันสิยังบ่คาย
อืม
มันสิผิวสิอักเสบซื่อๆ เนื้อบ่คาย โทรศัพท์บันทึกได้โดนอะไรนะ
ไปก่อนค่ะทำให้มาเต็มกันสิเป็นชั่วโมง
อืม หนึ่งก็ หลัง L เออ เออเดี๋ยวมีคนหน่วยแล้วไหมเออ
เมียจะมาให้บ้า
หืม
ฮะ
บ่มีเมียเลย
เอา
บ่ได้ว่ามี <laughs> บ่แม่หมอว่าบ่
แม่หมอบอกว่าจะมีเมียแล้ว
บ่มี ไอ้น้อมมันอยู่บ้านใกล้กัน
ฮะ
ไอ้น้อมไปไสก็ว่าเป็นเมียกันผัวเมียกัน มาอันเรียนนำกัน
ว่า
อืม
เป็นไปได้จะใดไม่มีเมีย
อ้าวทำไมอ่ะ
คิดว่าเมียนะ
ไผก็ว่ามีเมียนะเคยมีอยู่
บ่
อืม
มันใช้เวลาโดนเนาะ อยากลุกไวอยู่นี่
ฮะ โอเค มันนี่ดึงเขามันนี่ดึง มันอ่อนหรอวะจะยิบเบิ้งเอามือยิบเบิ้ง มันเริ่มเออมันอ่อนละโอเค
อ่อนอยู่ ทางนี้ได้เป็นอยู่
บันนี้บันนี้จกนี่พี่ดึงซ้ายดึงขวานี่
อันนี้บ่
เออเออ
คนหนึ่งบัดยาวคนหนึ่งบัดสั้น
อืม เออ โอ้ย ทั้งซ้ายดึงไปโดนๆนะ ตึงข้อหลัง
นี่บ่
เออเออ ตึงข้อ อืม มันดึงผิดแล้วดิดึงข้อผิดนะ
เออ
ไปซอยเขาเฮ็ดเบียกอยู่อยู่วัด เก็บคัด
อยู่บ้านไหน
วัดบ้านห้างอืม
อยู่บ้านบ่ อืม
ไปทลายจอมปลวกให้เขา ใส่สว่านอันทลายนะเก็บขึ้นมาข้อนะ น้ำลายเกือบไหล เจ็บมาหอดพี่
เออ เออ
อ่ะแล้วก็ อ่ะมานี่ ต่อไปเฮ็ดจังไหนเอา
อืม
เอาจำเฮ็ดจังไหนต่อ
ต่อไปเห็นแบบแบบนี้บ่
บ่แม่นแล้วแล้วขั้นตอนต่อไปต้องนวดหม้องไหน
จักจำไม่ได้ละ
เอาให้นั่งให้เขามานั่ง มันเป็นเห็นไหม
อืม อืม
เป็นใช่ไหม
มันก็เป็นข้างทาง
บ่นี่นวดคนหลายใส่ข้อ เวลาจวมของแล้วเอาเอาข้อซอยน้ำนี่มันสิขึงอย่าไปหาเฮ็ดเด้อ มันสิมันสิขึงจนข้อแล้วเนี่ย
เจ้าอายุเท่าไหร่แล้ว
สี่สิบ
สี่สิบปี
อืม
ว้ายเห่ายังบ่ไปอยู่สี่สิบเจ็ดแล้ว
เจ้าเท่าไหร่ สี่สิบเจ็ดแล้วโอ้ เนี่ยค่อยเป็นเนี่ยจับเบิ่ง
เฮ็ดจังไดอ่ะ
เห็นปะ ฮะ
เฮ็ดจังได
เฮ็ดจังไดติ จับไปยังที่เลยเวลาเนี่ย จับจังซี่กดเข้าไปอ่อนลงมาก่อนแล้วก็เงยหน้าขึ้น เจ้าบ่มีเหรอวะ บ่มีเนาะ คนเป็นเนี่ยมันจะเป็นเส้นมาเลย ยังค่อยเป็น
มันเป็นหม้องนี้นี่
อ๋อเอาเดี๋ยวค่อยว่ากันไม่ให้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันสิลืม เอาจุดใหญ่ก่อนจุดที่คนเป็นหลายเอาต่อไปนี่
อ๋อ
ก็เป็นขวาเนาะ
อ่ะ
จะเบิ่งตรงนี้นี่ นี่ เส้นนี้ก้อนเนี่ยที่บ้านนี่เออเอาเอาแขนเน้นลงไป
นี่บ่
อืม
เห็นสองข้างนี่บ่
บ่บ่ข้างเดียวเดี๋ยวมันสิบ่มีแฮง ถ้าสิเฮ็ดสองข้างต้องเฮ็ดสลับกันเด้
บ่
เออเฮ็ดข้างนี้พอพักข้างนี้ก็มาเฮ็ดข้างนี้จังซี่นะ
น้ำหนักมันได้อยู่บ่เนี่ย
ถ้าคนเป็นหลายยังยังบ่ได้เอาลองลองลอง จองเขา
นี่บ่ทางตารางมันบ่ได้นะ
ถ้าถ้าถ้า ถ้าบ่ได้นี่นะ
บ่ได้
เจ้าเจ้าใส่เจ้าต้องใส่แขนนี่ไม่ใช่ตรงนี้
อันนี้บ่
เออ เออเนี่ย
มันก็สองสองแสนบ่
เออแล้วแต่เจ้าแล้วค่อยๆเฮ็ด เนี่ย ไอ้ไอ้ทั้งบานี่มันคุ้มไว้อยู่ ให้มันยืดก่อน
ได้บ่น้ำหนักอ่ะ
อืมได้ เนี่ยระดับเจ็ดกำลังเนี่ยบามันกำลังยืดเส้นยืดได้ แต่คนเป็นแห้งถามคนเจ็บหลายอ่ะ ถามเขาได้นะ เต็มสิบเท่าไหร่นะนี่วิธีของเขา
อืม
ทดสอบเขาอ่ะ ถ้าห้าก็คือปานกลางมันว่า เก้ากับสิบนี่คือบ่ไหวแล้วทนบ่ไหวแล้วเอาประมาณเจ็ดแปดนะ เจ็ด เจ็ดแปดกำลังรักษาเบิ่ง ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้ว ให้เขาหายใจประมาณสี่เทื่อ ถ้าคนเป็นหลายนี่ต้องหายใจปล่อย
นอนแล้วบ่
ตอนนั้น
ลงหม้องเก่าบ่
อืม ของเก่าบ่ต้องไปใส่เลย เฮ็ดประมาณสี่เทื่อถึงหกเทื่อนะ มันจังสินุ่มลง
ก็ดีแล้วบ่
เออได้ อันนี้ประมาณหก
ก็บอกว่าวันนั้นน่ะ ได้ไหม เขาก็ด่าด่าด่า เขาบอกว่าแล้วเขาก็เลยบอกว่าถ้ารู้ว่าเสียดอกรู้ว่าไม่ไหวแล้วมึงจะกู้ทำไมอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าคือตอนนั้นเราก็พอหมุนได้แต่ช่วงนี้เงินมันน้อยเพราะเราไม่ค่าไม่ได้ตังค์เราก็เย็บก็เลยว่า
ที่ผ่านที่ผ่านเออ เออ
ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ยกมือ
คนเป็นหลายๆต้องหายใจแห้ง
โดยที่ตัวเองก็ไม่ได้ระวังตัวก็อยากให้เขาเข้ามาดูเพราะว่าเราต้องผ่าตัดค่ะ เพราะว่ามันค่าใช้จ่ายมันก็เยอะเราก็ไม่ได้ทำงาน
นี่ระดับนี้คือเฮ็ดจั่งซี้คือแก้ดานแล้วเดะ มันมีพังผืดจำได้บ่เมื่อวานบอก
ที่ที่เขา ใช่แต่เขาเขาส่วนของป้าไม่เอา
ระดับแรกเป็นหลายก็คือพังผืด ระดับสองก็ประมาณพังผืดกับดานแล้ว
ไม่เอา ไม่เอา
เฮ็ดแรง ระดับกลาง
ใช่
ระดับสามเป็นดาน
ใช่ ใช่เพราะเราไม่ได้
ระดับสี่เป็นดานอย่างแรง สิมีระดับห้าอีกที่เจ้าเว้าคนไข้ดานแล้วพอขึ้นมาแล้วนึกว่าเซาแล้วบ่แม่นมันมีดานทางใต้อีก
อืม
อืม ขึ้น จั่งซี้เด้อคนเป็น เฮ็ดใส่ท้องไร่ท้องนามันจั่งเซาเด้อ ถ้าไปว่าไปคลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ย มันมันมันบ่เซา แต่คนเนื้ออ่อนอ่อนพ่อค้าแม่ขายที่เขาบอก
อืม
เขาอยู่ในตลาดเขาบ่ได้เฮ็ดเวียกหนักเนี่ยเนื้อนุ่มๆเนี่ยเซาอยู่
อืม
แต่พวกตามไร่ตามนาเนี่ยบ่เซาต้องเฮ็ดจั่งซี้ อืม
เอาเวลาเขาเฮ็ดให้เขาแล้ว ให้เขาอันพักอยู่บ่
พัก
พักแบบว่าหมายถึงว่ามื้ออื่นมานี่ให้ไปเฮ็ดงานอยู่บ่
อ๋อ แล้วแต่เขาตั่วคันเขาเพิ่นเซาแล้ว เขาไหวก็ไปหาเฮ็ดแต่ว่าให้พักจักสามมื้อก็ยังกำลังดี
อือหือ
พักสามมื้อกำลังดี แต่ว่าไอ้พวกเป็นหมอนรองกระดูกสำคัญ พวกนี้ต้องพัก พักสามสี่มื้อพู้นเด้อ
ได้อยู่บ่น้ำหนัก
ได้อยู่เนี่ยกำลังดี นี่แหละกำลังดี อ่าแรง
เขานับในใจบ่สิบห้าวินี่
เออในใจเอาพอดี เรานึกถึงเวลาเราเน้นลงไปอะ เน้นลงไปอะนึกถึงเนื้อวัวเนื้อควายอะ ที่เขาตากแห้งอะ แล้วเน้นน้ำหนักลงไปเนี่ย แป๊บหนึ่งมันมันมันสิยุบบ่ มันยุบบ่ยุบเดะ เราต้องเน้นลงไปอีกอ่า มันสิค่อยๆวะออกนะ ค่อยๆแยกออกแยกออก เมื่อวานเห็นบ่ที่เจ้าเหยียบตรงนี้ค่อยๆมันใช้เวลาประมาณหนึ่งนะ
อืม อืม
กว่ามันสิวะออกเห็นบ่เออนั่นแหละ
อืม เออนับจะหน่อยออกมาเดียวนึง
ดี เออออกหน่อยเดียว
เออ
แต่บ่เป็นหยังค่อยได้อยู่ถ้าเฮ็ดไปเรื่อยๆมันสิเป็นโหนกตรงนี้มันสิเป็นไหลไปไหลมา
อ๋อ
เออค่อยมาแก้ สิแก้เลยก็ได้
ประคบยาให้อ้ายเลย
อ่า
ประคบยาให้เลย
เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนไหม
อ๋อ
เป็นคือกันทางขวานี่สะบักนี่
เอาเอาขาล่างนี่บ่
เออเนี่ย นี่ก็เป็นนี่เห็นบ่แม่น
ตัวนี้ให้นอนคว่ำลง
เออ
แล้วเอาแขนขัด แขนขัดหลัง แล้วบัดนี้เอาศอกเขี่ยออก
เออมา นะ
มาหอดที่หิวเขาหลายกินเขาเลยตา
ไป
อ่าตาเอาผู้เพิ่นเอาเขามาให้แล้วก็เพิ่นให้เพิ่นเอาหัวปีมาให้ละหัวก้อยมาหอย
บ่
เอามาในนี่บ่
อืมเอา
เออ นี่
มานี้ดึง
แล้วเอาศอกเคลียร์ออกเลยเนี่ย
เออสอง
เพราะว่าถ้าให้จังสันเฮาบ่มีแห้งอ่ะ
สองข้างนี่บ่
อืมอืม เขาตัวหน่อยใส่นิ้วก็ได้แต่ว่าใส่ศอก หมอเขาอืม เนี่ยอืม
นี่ลงไปเลยบ่
เน้นลงไปนะอย่าไปทุบลึกนะ
เนาะ
มันสิอักเสบเร็ว เน้นลงไปนะค่อยๆค่อยๆเนี่ยเนี่ย นั่นแหละ ถึงไว้จะเข้า เดี๋ยวเสร็จมันสิค่อยๆอ่อนขึ้นมาถ้ายังบ่อ่อนก็เฮ็ดอีกสี่เทื่อถึงหกเทื่อมันสิเซา
อืม
มันสินุ่มขึ้นเห็นได้ชัด ครับ แป๊บนึง ให้เขาหายใจสักทีเทื่อแล้วก็ให้เลือดมันเข้าไปนะอ่าให้เลือดมันเข้าไป
แล้วก็ลงของเก่านี่อีก
เออคนเป็นหลายๆมันสิเจ็บไปเรื่อยๆนะ บ่ต้องตกใจมันสิเจ็บไปเรื่อยๆ สักเพราะมันสิเริ่มเซาแล้วล่ะมันสิวะลงนี่นะ เฮ็ดเทื่อสุดท้ายมันสิวะลงนี่เอาลองดูนะ ลอง
เอา
อืม
ผมนั่งได้อยู่บ่เนี่ย
บ่ต้องเน้นศอกเด้อเอาตัวเรานี่ เอาน้ำหนักตัวเรานี่เน้นลงมันสิมันสิเมื่อยเรากินแรงเรา อืม อันนี้ก็พื้นที่หลายไปสั้นแขนขึ้นอีก สั้นแขนขึ้นอีกเออ อืม อีหลีโตเจ้าน้ำหนักน้อยเจ้าต้องใช้เตียงคือข้อยนะ เตียงแม่อยู่ข้างในเห็นบ่
อืมเนาะ
ซื้อมาให้ ยืนแล้วก็จองเออยืนแล้วก็เอาน้ำหนักเราจองลงไปนั่นแหละมันสิเหมาะกับเจ้า
อันนั้นน่ะ
เตียงสูงๆแน่ จั่งซี้มันบ่ได้น้ำหนักนี่
ไม่ได้
เจ้าหนักเท่าใดเจ้า
ห้าสิบสี่
อืม อ๋อ นี่เส้นที่สองนะต่อไป ต่อไปอืมยกออก
ยกนี่บ่
อยู่อยู่ทั้งที่นี่อยู่ทั้งที่ยกทั้งที่ บีออกทั้งที่ อืม บ่บ่ต้องบางคนบางคนไปบ่ได้เด้เจ็บเออนั่นแหละบีออกนะบ่แม่นนวดจั่งซั้นเน้นคือเก่าหั่นล่ะ อืมนั่นล่ะนั่นล่ะ ถ้าบ่ไหวก็ใช้เอ่อกำปั้นหรือหยัง เฮ็ดตลอดแนวเลยเด้อ ตลอดแนวเลยตลอดแนว
มองนี่บ่
เออตั้งแต่ตั้งแต่เหลี่ยมนี่ขึ้นมาฮอดทั้งที่หม้องที่นวดไปล่าสุดน่ะ
อันนี้บ่
เออ
เริ่มนี่เนาะ
แล้วเออไล่ไล่ขึ้นมาค่อยๆไล่ขึ้นมา
ข้างไปโดนบ่
ก็ส่ำเก่าล่ะ ขึ้นมาขยับขึ้นมา เออนั่นๆๆเห็นบ่ ลอง ขึ้นไปอ่าไป เอาบนได้บนเออเนี่ยแบบมันจะเป็น ปั่นเร็วเนาะ
อืม
เออ มันสิยืดเนื้อสะบักออก เขาได้ปะ เนี่ยมองนี่มันเป็นอยู่
ที่จังไหนข้างได้บ่
ถ้าบ่ไหว ถ้าบ่ไหวเหยียบเอา ถ้าบ่ไหวเอาลองขึ้นไปเหยียบเบิ่งกันนะ
เหยียบมึง เหยียบได้ไหน
ขึ้นไปเอาส่วนลง เอาส่วนลงตรงนี้เลย
ถ้าส่วนข้างซ้ายหรือข้างขวา
เอาทางที่เราสัมผัสอ่ะที่มันจกลงไปได้นะ
ข้างซ้ายนะ เหยียบแบบนี้บ่
เออเอาส่วนลงไป ประมาณเสือลงไปทั้งคุณเสือลงไปทั้งคุณ
อีหยัง
เสือตีนลงไปทั้งทีลงแห้งไปทั้งทีนะ ลงแห้งไปทั้งที
หันหน้ามาข้างนี้ดู นี่บ่
อืมอืม ลงมาอีกอ่า อืม
หนึ่ง
ขึ้นมา
สอง
ไม่ต้องดันขึ้นมาเหยียบเลย เอา ส่วนเด้อเอาส่วนเด้อ อืมเออนั่น มันจังหอดแห้งกันเข้าให้เข้าหน้า ขึ้นเหยียบ เหยียบทั้งตัวนะ เบื้องส่งคนเขาทนได้ขึ้นหมดตัว
เฮ็ดตะแคงอยู่บ่
ตะแคงเอาแล้วเนาะเอาสิ เอาสิแยกสะบักออกไปทั้งคุณ เออนี่นะมันจังหอดแห้ง ไม่ต้องพยม ข้างไว้เลยเดี๋ยวมันสิไปเอง
พ่อยัง
อืมลง
เอาอีกบ่
บ่ต้องแต่ว่า เวลาเขาไปแก้เขาอะเขาต้องเบิ่งเนี่ยว่าสมมติว่าเออดีขึ้นแล้วล่ะจังซี่แสดงว่าดีแล้วพอแล้ว มันสิบ่เศร้าหมดดอกแต่ว่าเขาดีขึ้นก็พอแล้ว
อ๋อ
ถ้าแก้ให้เกลี้ยงเลยมัน ต้องคนใจเอาอีก